สวัสดีครับ ผมชื่อนายกันนวัฒน์เกื้อกาญจนาภรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อกันครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ1 Mr. International Thailand 2022 ครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้รางวัลนี้
ขอเรียนเชิญ MI6 ค่ะ คุณกันวัฒน์เกื้อการจนาพรค่ะ คำถามนะคะ ถ้าคุณได้ตำแหน่ง Mr. International Thailand คุณจะใช้โอกาสที่ได้รับพูดถึงเรื่อง sustainability หรือว่าความยั่งยืนที่เป็นปัญหาใหญ่ที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างไร
ผมจะเป็นกระบอกเสียง ให้ทุกคนรู้ว่าความดีที่ยั่งยืนมันดีมากครับ ผมเชื่อว่าถ้าสังคมทุกคนเป็นคนดี จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่อย่างยั่งยืนแบบมีความสุขครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมอยากบอกตัวเองนะครับว่าวันนี้ผมเก่งมากครับ และสุดยอดมากๆครับ ขอบคุณครับ